หลังจากนั้นก็นำงาที่คั่วเสร็จแบบร้อนๆมาโขลกกับเกลือให้ละเอียดแล้วพักเอาไว้ วิธีนี้จะช่วยทำให้งามีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น ข้าวเหนียวนึ่งสุกร้อนๆใส่ครกแล้วก็ตักงาป่นราดลงไป จากนั้นก็โขลกให้เข้ากัน เมื่อโขลกวัตถุดิบเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็นำมาแผ่ให้เป็นแผ่นแล้วผึ่งไว้ที่กระด้งค่ะ ต่อมาก็นำมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำ ถ้าทิ้งไว้นานจะทำให้ขนมแข็งตัวได้ค่ะ
ถ้าแข็งก็เอามาย่างกินแล้วก็เอามาทอด ถ้าแข็งนะ เพราะว่ามันแข็งถ้าเย็นแล้วมันจะแข็งเคี้ยวไม่ออก
อร่อยไหมคะ
ก็อร่อย
อร่อยเหรอ อืม
อร่อยจ้า
อร่อยจ้า แล้วใครทำละจ้าเลย
หนูค่ะ
หนูค่ะ
ขอคำว่าอร่อยเป็นภาษากะเหรี่ยงหน่อยค่ะ
อุ้ยคือแน่